สิ่งที่มันเกิดขึ้นณวันนี้ในอดีตมันไม่เคยเกิดขึ้นใช่ไหมฮะอาจารย์ความวุ่นวายเอาละเรื่องของจริยธรรมมันเหมือนเป็นมาตรฐานใหม่ในอดีตไม่เคยเกิดขึ้นที่จะต้องระแวดระวังหรือระมัดระวังขนาดนี้มาก่อน รวมไปถึงพลังประชารัฐเองที่เป็นสองขั้วขนาดนี้แล้วก็ชัดขนาดนี้เสนอชื่อแข่งกันขนาดนี้ก็ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนใช่ไหมฮะอาจารย์
เรื่องจริยธรรมเนี่ย ถ้าเป็นนักการเมืองแบบเก่า เขาจะไม่สนใจ
อืม
นะไม่สนใจที่คำนึงถึงจริยธรรม แต่ถ้าเป็นก้าวไกลสมัยก่อนเขาก็จะคำนึงถึงจริยธรรมด้วยแล้วก็ถ้าเราสังเกตเห็นปมปัญหาในสสพรรคเขาเนี่ย
อืมอืม
มีปัญหาที่จะล่อแหลมทางจริยธรรมเขาก็ขับออกไป
ครับ
นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือนักการเมืองรุ่นใหม่ นักการเมืองแนวใหม่เนี่ยจะใส่ใจปัญหาจริยธรรมแต่นักการเมืองแนวเก่า จะไม่ใส่ใจไม่ตระหนักรู้ปัญหาจริยธรรมด้วยตัวเอง
อืม
นะเพราะงั้นเนี่ยถ้ามันจะใช้ มาตรการว่าให้คนเหล่านี้เนี่ยเกิดความตระหนักรู้แล้วก็รับผิดชอบด้วยตัวเองแบบต่างประเทศเนี่ย
ครับ
มันคงไม่เกิดแต่คราวนี้เนี่ยพอศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
ตัดสินมาก็เหมือนกับเป็นการบังคับ
อืม
ว่าต่อไปนี้คุณจะต้อง คำนึงถึงจริยธรรมนะ
อืม
เพราะงั้นเนี่ยมาตรการนี้เนี่ยมันจะมีผลกับนักการเมืองแบบเก่าเนี่ยมาก
ครับ ครับ
แต่อาจจะไม่มีผลอะไรมากนักกับนักการเมืองแบบใหม่ในพรรคประชาชนนะครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ย ที่จริงเนี่ย ถ้าในแง่ของการพัฒนากระบวนการประชาธิปไตยเนี่ยเราก็มีความคาดหวังว่า นักการเมืองเนี่ยจะเกิดสำนึกด้วยตัวเองเหมือนกับนักการเมืองในต่างประเทศใช่ไหมเวลาเขามีปัญหาอะไรเขาก็ลาออกไม่ต้องให้สังคมมากดดันอะไรมากมาย
อืม อืม เรื่องจริยธรรมเรื่องความรับผิดชอบ
ใช่
ถูกไหมฮะอาจารย์อืม
ถูกทีนี้ นักการเมืองไทยเนี่ย ไม่ลาเนี่ย <laughs> เรียกความรับผิดชอบ
ครับ
ก็ไม่สนใจเพราะฉะนั้นพอมีศาลรัฐธรรมนูญแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย
อืม
มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยเกิดความตระหนัก
ซึ่งก็เป็นเรื่องดีถูกไหมอาจารย์
อันนี้เป็นเรื่องดีนะแต่ว่ามันไม่ดีในแง่ที่ว่ามันไม่ได้เกิดจากจิตสำนึกของตัวเองไง
อ๋อ
มันเกิดมาจากการถูกบังคับ
ครับครับ
ให้มีจริยธรรม
อืมอืมอืม
นะ ซึ่งอันนี้ก็ เรียกได้ว่ามันเหมือนกับ ยังไม่สุกงอมทางความคิด
ครับ
ที่เห็นว่าเรื่องจริยธรรมเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ
อืมอืม
อันนี้คือสไตล์นักการเมืองเก่าเพราะงั้นเนี่ยพอเจอถูกบังคับเข้ามาก็เต้นกันเป็นแถวในปัจจุบันเนี่ย
ก็ถึงได้มีปัญหากัน
ซึ่งมันที่จริงมันก็ไม่มีปัญหาอะไรถ้าคุณคิดเรื่องปัญหาง่ายๆแบบที่ศาลพูดเนี่ยว่าคนไหนที่มันมี
ครับ
เรื่องราวในอดีตที่อื้อฉาวคุณก็ไม่ต้องตั้ง
อืมอืม
คนไหนที่สังคมเห็นว่าเอ้ยนี่มันเจ้าพ่ออิทธิพลคุณก็ไม่ต้องตั้ง
ครับ
ก็ตั้งคนที่มันมีภาพลักษณ์ดีๆ
อืมอืม
แล้วมีฝีมือในการบริหารประเทศเข้ามา
ครับ
แค่นั้นคุณก็ได้รับการสรรเสริญเยินยอจาก ประชาชนแล้วแต่ว่าถ้าตั้งคนที่มีชื่อเสียงอื้อฉาวมาคนก็ร้องยี้
อืม ครับ
อะไรต่างๆเหล่านี้
อืมอืม
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยก็คงเป็นบทเรียนให้กับนักการเมืองแบบเก่าเนี่ยได้มีความตระหนักขึ้นมา
ครับ
ถึงแม้ว่าคุณไม่ทำเองแต่คุณก็ต้องถูกบีบให้ทำมันอย่างค่ำ
อืม